พี่เอารถมาซ่อมหน่อยนะนี่6 ล้อครับพี่6 ล้อ
ครับ
วันอาทิตย์
ครับผม
ต้องเอารถเข้ามาเช็ค สภาพรถนะ
พี่เก็บฟอยล์เก็บฟอยล์
ทำอะไรเก็บฟอยล์ทำอะไรน่ะฮะนี่ช่างครับพี่นี่ช่างพี่
ไปช่างครับช่าง
ช่างครับช่างครับ
ช่าง
ช่างมันเถอะครับ
ช่างครับ
ช่างมันเถอะครับ
วันนี้จะมาแรปเพลงอะไรครับผม
นะ
ขอสักเพลงครับสักเพลง
ตอนนี้นี่ครับสิงห์เหนือเสือใต้ครับหมีครับ
นี่ครับนี่สิงห์เหนือครับนี่เสือใต้
นี่สิงห์เหนือนี่เสือใต้ครับ หมีครับหมีไทเทเนียมครับหมีไทเท
<laughs> ครับผม
ครับ
เอาสักเพลงพี่ขอสักนิดนึงครับพี่
นี่สิงห์เหนือเหมือนกันครับอู้กำเหนือครับ ฮะ กี้บ้านไหน
<laughs> กิ้งบันไดกิ้งบันได
กี้บ้านไหนครับ
<laughs> ครับผม
ป้อมึงเหนือ
<laughs> โอ้ ครับผม
นี่ป้อมึงเหนือกี้บ้านไหน
ครับ
เดี๋ยวจะให้ คนชาวเหนือได้ไปดูนะครับ
ครับผม
นี่เดี๋ยวจะเรียกเป็นคอรัสนะ มีคอรัสตอนนี้มีสมุกนะ นี่โอเคค่อนข้างจะไม่ได้อาบน้ำนะตอนเช้า
ไม่ใช่ครับอย่าไปว่าอย่างนั้นครับ
เอาไม่ได้โอเคโอเค นะ
ตอนนี้เพื่อนบ้านอยู่เยอะครับ
โอเคครับ
วันนี้ดูที่สภาพไหน เปี้ย
ตอนนี้อาบแล้วครับพี่อาบแล้วเต็มที่ครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับวันนี้ครับล้างรถเหมือนเดิมครับผมนี่ครับรถเป็นร้อยคันเหมือนเดิมก็ต้องล้างเหมือนเดิมนะครับ เงินก็ไม่ขึ้นสักทีอย่าไปบอกเจ้านายนะพี่ <laughs> สวัสดีครับ
อะไร